หมุนนาฬิกากลับไปเมื่อค่ำคืนวันพุธกับโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มแมตช์ระหว่างแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบปอร์โต้นี่เป็นอีกคู่ที่ดราม่ากระชากอารมณ์ขั้นสุดครับ เอาล่ะเกมวันนั้นแม้ครึ่งแรกจะจบด้วยผลเสมอไร้สกอร์หากแต่ครึ่งหลังนี่ยังกับหนังคนละม้วนไล่ตั้งแต่เพลย์เดือดๆเหลืองปลิวว่อนห้าใบก่อนที่เมดี้ทาเรมี่ผู้เล่นทีมเยือนจะโดนเหลืองสองเปลี่ยนเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามนาทีแปดสิบเอ็ด ถึงตรงนี้เวลาเดินทางเข้าสู่ช่วงท้ายทั้งสองทีมยังเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ มองผ่านๆทุกอย่างน่าจะจบด้วยการแบ่งแต้มตรงนั้น อย่างไรก็ตามความมันระหว่างตาหมีกับปอโต้ยังมีต่อก๊อกสองด้วยความที่ตลอดครึ่งหลังเกมหยุดเล่นบ่อยจนไม่ต่อเนื่องทั้งช็อตผู้เล่นบาดเจ็บและจังหวะทำฟาวล์หลายต่อหลายครั้งผู้ตัดสินเลยทดเวลาบาดเจ็บนานถึงเก้านาที ประเด็นคือช่วงทดเจ็บเก้านาทีนี่ล่ะที่มันบ้าคลั่งกว่าเก้าสิบนาทีครับ เริ่มจากนาทีแรกแอตมาดริดได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงแฉลบคู่แข่งของมาริโอเอโมโซ สลับไปฝั่งปอโต้แม้จะโดนนำก่อนแถมเหลือผู้เล่นสิบคนแต่พวกเขาก็ยังสู้ขาดใจ สามนาทีต่อมาทีมเยือนได้จุดโทษก่อนมาเตอุสอูริเบ้สังหารเข้าไปเกมกลับมาเสมอ หนึ่งหนึ่ง ถึงอย่างนั้นนั่นยังไม่จบนะช่วงเวลาที่เหลือผู้ตัดสินทดเพิ่มอีกนิดและที่บีบหัวใจสุดๆนาทีเก้าสิบบวกสิบตราหมีได้เตะมุมลุ้นทำประตูครั้งสุดท้ายใครจะเชื่อล่ะว่าตัวสำรองที่เพิ่งถูกส่งลงสนามอย่างอองตวนกริสมันจะสวมบทฮีโร่ super sub โฉบเข้าไปโหม่งจอๆแอตมาดริดขึ้นนำ สองหนึ่ง ชนิด scoreboard เปลี่ยนกันแทบไม่ทัน ที่น่าเห็นใจปอโต้คือหลังเจ้าบ้านส่งบอลซุกก้นตะข่ายผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไม่เหลือโอกาสให้พวกเขาได้แก้ตัวรอบสอง เท่ากับว่าความบ้าคลั่งในแมตช์นี้คือทั้งสามประตูเกิดขึ้นในครึ่งหลังช่วงทดเจ็บก่อนเกมจะจบลงด้วยชัยชนะของแอตเลติโกมาดริดแบบสุดดราม่า ที่ผ่านมาการแพ้ชนะกันในนาทีบาปยิงตัดสินกันวินาทีสุดท้ายถือเป็นหนึ่งในมนต์เสน่ห์แห่งโลกลูกหนังครับยิ่งเล่นพังประตูกันรัวๆช่วงทดเจ็บแบบนี้นี่ยิ่งทำเอาอารมณ์เหวี่ยงขึ้นสุดลงสุดชนิดหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะ เกมวันนั้นหลังกริสมันส่งบอลผ่านมือโกทีมเยือนบรรยากาศในซิวิตัสเมโตโปริติโนจะนักเตะสตาฟผู้จัดการทีมกระทั่งแฟนบอลนี่คุ้มคลั่งกันสุดเหวี่ยงสำหรับตราหมีพวกเขาสะใจกันทั้งสนามแต่ในมุมทีมแพ้เจอแบบนี้เข้าไปเป็นใครก็เข่าทรุด เช่นเดียวกับเจ้าหนูแฟนปอโต้ที่ตามมาเชียร์ทีมรักคนนี้แน่นอนน้องมันเห็นทุกประตูทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองโดยที่ทีมถ่ายทอดสดจับภาพเจ้าหนูนี่ได้ทุก reaction ทั้งช็อตแหกปากเฮสุดเสียงตอนทีมตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง กระทั่งไม่กี่นาทีต่อมาหนุ่มน้อยคนเดิมจะอารมณ์เปลี่ยนเป็นคนละขั้วถึงขั้นร้องไห้ปล่อยโฮ เมื่อปอโต้ของเขาโดนขึ้นนำนาทีสุดท้ายและจบเกมด้วยความพ่ายแพ้ หลังเกมจบ ภาพ reaction ของหนูน้อยแฟนปอร์โต้กลายเป็นไวรัลในโซเชียลทันทีครับ บางคอมเมนต์บอกว่านี่เป็นแค่เกมการแข่งขัน แต่ฉันรัก passion ของเจ้าหนูคนนี้นะ อีกคนบอกผมเป็นแฟนแอตเลติโกที่แม้ทีมรักจะชนะ แต่เมื่อเห็นน้องมันร้องไห้แล้วดีใจไม่สุด รายสุดท้ายกล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่โลกลูกหนัง นานวันไปนายจะเคยชินกับโมเมนต์เหล่านี้ ก็ตามนั้นเลยครับ นี่แหละฟุตบอล นี่แหละเกมที่เราเฮกันสุดเสียง แต่ก็เสี่ยงเสียน้ำตาในเวลาเดียวกัน นี่แหละกีฬาที่นายและฉัน เลือกมอบหัวใจให้มันละไอ้หนูเอ้ย